สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูหญิงอีกแล้วนะคะ คุณครูหญิงมาสอนหน่วยเสียงรอบตัวเรา วันนี้คุณครูหญิงมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆฟังเหมือนเช่นเคย วันนี้นิทานที่คุณครูหญิงจะเล่าก็คือ นิทานชื่อว่า เอ๊ะ นั่นเสียงใคร เป็นเรื่องราวของเจ้ากระต่ายน้อย เจ้ากระต่ายน้อยเขาเดินไปเที่ยวในสวน เอ๊ะ แต่ว่าเขาได้ยินเสียงอะไรนะ เด็กๆอยากฟังไหมคะ ถ้าอยากฟังแล้วไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
นิทานเรื่อง เอ๊ะ นั่นเสียงใคร อ่านโดยคุณครูหญิง ในสวนร่มรื่น สดชื่นอุรา กระต่ายน้อยเดินมา เพลินตาเพลินใจ หึ่งหึ่งลองฟัง เสียงดังจากไหน อ๋อในดอกไม้ เอ๊ะ เสียงใครกัน คุณผึ้งนั่นเอง น้ำหวานอร่อยไหมจ๊ะ ฮึ่งฮึ่งฮึ่ง จิบจิบเจ้ยแจ้ว แววเสียงของใคร อยู่บนกิ่งไม้ เอ๊ะ เสียงใครกัน คุณนกร้องเพลงเพราะจัง จิบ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  อบอบเสียงใคร ดังอยู่ในสระ เอ๊ะ เสียงใครนะ ร้องว่าอบอบ คุณกบสบายดีไหมจ๊ะ อบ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  เจี๊ยบเจี๊ยบกุ๊กกุ๊ก ลุกขึ้นมองไป เอ๊ะ เสียงใครนะ อยู่ในพุ่มไม้ คุณแม่ไก่จะพาลูกๆไปเที่ยวไหนจ๊ะ กุ๊กกุ๊กเจี๊ยบเจี๊ยบ ห้องห้องเสียงดัง ฟังแล้วตกใจ เอ๊ะ เสียงของใคร ดังอยู่ในรั้ว คุณหมาเห่าอะไรจ๊ะ ห้องห้องห้อง เหมียวเหมียวร้องดัง ฟังสิเสียงใคร เห็นหลังไวไววิ่งไปบนรั้ว เหมียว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  คุณแมวเดินดีๆนะจ๊ะ ฮือฮือแงแง แย่แล้วเสียงใคร ฟังสินั่นไง ใครร้องเสียงดัง กระต่ายน้อยหกล้ม เจ็บจังเลย โอ้โอลูกจ๋า ดังมาใกล้ๆ ฟังสิเสียงใคร ใช่แล้วคุณแม่
สำหรับวันนี้นิทานของคุณครูหญิงจบแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกเด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูหญิงไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ